องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ตำบลน่าอยู่ ก้าว ก้าวหน้าดี มีความยั่งยืน ประกอบด้วยน้ำดีไฟฟ้าดี ทางบกทางน้ำดี เมืองสวยและปลอดภัยดี ศึกษาดี อนามัยสิ่งแวดล้อมดี วัฒนธรรมดี อาชีพดี บริหารจัดการดี นี่เป็นวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับแนวหน้าของจังหวัดพิษณุโลก เพราะที่ผ่านมาสามารถคว้ารางวัลต่างๆมามากมาย และยังเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งที่เข้าถึงประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ตลอดรอบปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง มุ่งพัฒนาท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งในด้านคุณภาพชีวิต สังคม เศรษฐกิจ การเมือง สิ่งแวดล้อม โครงสร้างพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นให้ชุมชน มีส่วนร่วมเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถพึ่งตนเองได้ มีการบริหารจัดการท้องถิ่นอย่างโปร่งใส มุ่งเน้นการให้บริการประชาชน ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างแท้จริงและยั่งยืน ภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้วางยุทธศาสตร์ในการปฏิบัติงานที่สำคัญคือ ยุทธศาสตร์ด้านการจัดการศึกษา ศึกษาดี กล่าวคือ การส่งเสริมการศึกษานอกระบบ เพื่อพัฒนาความรู้ในวิชาสามัญและวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตตำบลบ้านคลองให้ดียิ่งขึ้น โดยได้ไว้เป็นอันดับแรกเนื่องจากการศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นยิ่งที่จะต้องพัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองได้เน้นให้เด็กเล็กทุกคนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้รับการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้เรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่เยาว์วัย เพื่อปูพื้นฐานให้เด็กสามารถสื่อสารกับชาวต่างประเทศได้ ตลอดจนความสำคัญกับการศึกษานอกระบบการสอนเสริมพิเศษให้กับเด็กที่อยู่ในเขตตำบลบ้านคลอง ในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา และได้มีการพัฒนาปรับปรุงรายวิชา ตามความต้องการของผู้ปกครองและผู้เรียน ยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมอาชีพและการสร้างรายได้ อาชีพดี ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้มีการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในตำบล ไม่ว่าจะเป็นการแจกรถเข็นแก้จน การฝึกอบรมอาชีพต่างๆ เพื่อให้ก่อเกิดการสร้างรายได้ของคนในตำบลบ้านคลอง ยุทธศาสตร์ที่สาม ยุทธศาสตร์ด้านการสาธารณูปโภค สาธารณูปการ น้ำดีไฟฟ้าดี ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง มีหน่วยสูบน้ำและกรองน้ำจำนวนสองแห่ง เป็นระบบผลิตน้ำประปาใต้ดิน ณ ที่ทำการอบต.หมู่ที่ห้า และที่วัดสุดสวัสดิ์หมู่ที่สาม ไว้ให้บริการกับประชาชนในตำบล สำหรับทางด้านไฟฟ้าและแสงสว่าง ทางอบต.ได้มีการติดตั้งไฟรายทาง และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและซ่อมแซม บำรุงรักษาเมื่อเกิดการชำรุด ยุทธศาสตร์ที่สี่ ยุทธศาสตร์ด้านการคมนาคมและการระบายน้ำ ทางบกทางน้ำดี พื้นที่ในเขตตำบลบ้านคลอง มีถนนสิงหวัฒน์ ผ่านกลางด้านทิศเหนือ มีการสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ภายในตำบลอย่างทั่วถึง มีการจัดการเรื่องการระบายน้ำ โดยการขุดลอกคูคลอง เพื่อการระบายน้ำที่ดี ยุทธศาสตร์ที่ห้า ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเมืองตำบล ให้มีความสวยงามและปลอดภัย เมืองสวยและปลอดภัยดี ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้มีการจัดฝึกอบรม อปพรของตำบลบ้านคลอง และการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน อาสาสมัครตำรวจบ้าน และทางด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของอบต.บ้านคลองก็มีเจ้าหน้าที่ ที่พร้อมจะออกให้บริการประชาชนทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยุทธศาสตร์ที่หก ยุทธศาสตร์ด้านการสาธารณสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม อนามัยและสิ่งแวดล้อมดี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้มีการบริหารจัดการด้านนี้ โดยการจัดฝึกอบรมให้ความรู้กับประชาชนในด้านสุขภาพต่างๆ โดยทางอบต.ได้ร่วมกับสถานีอนามัยตำบลบ้านคลอง ทางด้านสิ่งแวดล้อม อบต.ได้มีรถบริการจัดเก็บขยะภายในตำบลบ้านคลอง เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี ยุทธศาสตร์ที่เจ็ด ยุทธศาสตร์ด้านการศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม วัฒนธรรมดี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองได้มีการส่งเสริมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และการส่งเสริม ประเพณีและวัฒนธรรมของตำบลได้แก่ การจัดงานประเพณีทำบุญกลางบ้าน แห่ผ้าห่มพระ และปล่อยแพสะเดาะเคราะห์ และการเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ ตลอดจนยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการที่ดี โดยพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน ซึ่งในด้านนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ประสบความสำเร็จ โดยได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาโดยตลอด ทั้งรางวัลความพยายามในการจัดเก็บภาษี และรางวัลบริหารจัดการที่ดี โดยได้ปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งมีการปรับปรุงกระบวนการทำงาน การบริหารจัดการ โดยมุ่งเน้นพัฒนาท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกด้าน จากความมุ่งมั่นดังกล่าว ส่งผลให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง สามารถคว้ารางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี คือ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ยังคว้ารางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความพยายามในการจัดเก็บภาษี ด้วยความร่วมมือของประชาชนในตำบลทุกคน และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ได้รับรางวัลนวัตกรรมท้องถิ่นไทย ด้านโครงการส่งเสริมการศึกษานอกระบบตามกลุ่มสนใจ โดยการสอนเสริมพิเศษ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี เป็นผู้มอบรางวัล สำหรับรางวัลต่างๆ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองได้รับมานั้น เป็นผลจากการตั้งใจในการทำงาน ของทีมงานคณะผู้บริหาร บุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ผู้นำท้องถิ่น และความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ของตำบลบ้านคลองโดยแท้จริง และนี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง ที่พร้อมผลักดันให้ประชาชนในพื้นที่มีความเข้มแข็งและความสุขที่ได้อยู่ในตำบลบ้านคลอง